ดินแดนภาคอีสานอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มักจะมากไปด้วยวัดป่าและพระสายปฏิบัติกรรมฐาน จากแผ่นดินที่แห้งแล้งกันดารนี้มีพระเกจิอาจารย์ผู้ปราดเปรื่องทางสรรพวิชาและแกร่งกล้าในการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่เรารู้จักกันดีในนามของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรพระเกจิอาจารย์แห่งสำนักสงฆ์วิปัสสนาสวนหินผานางคอยตำบลหนามแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี ผู้เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวภาคอีสานโดยทั่วไป อันจะสังเกตได้จากภาพของท่านหรือชื่อของท่าน มักจะปรากฏอยู่ตามร้านค้าและรถยนต์รถโดยสารที่ผันผ่านภาคอีสาน ความยิ่งใหญ่ของท่านนั้นมีมานานจนเป็นที่ยอมรับกันว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความสำคัญและมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศอีกรูปหนึ่งซึ่งทุกคนมักจะทราบถึงความรุ่งเรืองของท่านในยุคปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเราย้อนรำลึกไปถึงอดีตอันเป็นที่มาแห่งชีวิตปัจจุบันของท่านนั้นว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมติดตามความเป็นมาของพระเกจิอาจารย์แห่งดินแดนตักกศิลาหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรตั้งแต่อดีตก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ซึ่งในสมัยนั้นท่านเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีโดยกำเนิด ท่านเกิดที่บ้านกุศกรอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี โดยท่านมีชื่อเดิมว่าพรหมมาอ่อนจันทึก โยมบิดาของท่านชื่อนายแก้วและโยมมารดาของท่านชื่อนางศรีกา ในครั้งนั้นครอบครัวของท่านมีอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนาเชกเช่นเดียวกับชาวชนบทของภาคอีสานโดยทั่วๆไป ดังนั้นชีวิตในช่วงเยาว์วัยของท่านนั้นก็จะเป็นเช่นเดียวกับเด็กๆชาวชนบททั่วๆไปไม่มีอะไรจะพิเศษไปกว่าเด็กคนอื่น จนกระทั่งท่านอายุได้สิบสองปี ชีวิตของท่านจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าครั้งนั้นท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรโดยมีพระอาจารย์สมเด็จลุนพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศไทยและประเทศลาวมาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ซึ่งหลังจากที่บรรพชาแล้วพระอาจารย์สมเด็จลุนท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาที่ท่านมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนั่นก็คือการวิปัสสนากรรมฐานในสรรพวิชาต่างๆตลอดจนความรู้ที่ท่านมี สมเด็จลุนท่านตั้งใจจะให้สามเณรพรหมมาได้มีโอกาสได้รับรู้ หลังจากที่ได้สั่งสอนไว้จนหมดแล้วประมาณห้าปีกับสมเด็จลุน สามเณรพรหมมาก็จำต้องนำวิชาไปฝึกฝนด้วยตนเองเพราะว่าสมเด็จลุนท่านได้ละสังขารถึงแก่มรณภาพณเมืองเวิร์นชัยนครจำปาสัก หลังจากที่งานฌาปนกิจของสมเด็จลุนพระอาจารย์ของสามเณรพรหมมาเรียบร้อยลงแล้ว สามเณรพรหมมาก็ออกธุดงค์ไปเรื่อยๆเพื่อฝึกฝนกรรมฐานและวิชาต่างๆที่พระอาจารย์สมเด็จลุนได้พร่ำสอนมาถึงห้าปีด้วยกันให้เกิดผลสำเร็จจากความวิเวกและความกันดารอันเกิดจากภูมิประเทศที่ท่านธุดงค์บากบั่นไปตลอดเวลาการเดินทางและการบำเพ็ญเพียร จนวันเวลาผ่านไปกระทั่งอายุของท่านนั้นครบที่จะสามารถอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านจึงได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่พัทธสีมาวัดศรีจันทร์ตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย โดยมีพระครูวิจารณ์สังฆกิจเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอธิการมุกสุวรรณโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอาจารย์ชาปัจโชโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และจากครั้งกระนั้นท่านได้รับฉายาทางธรรมว่าเขมจาโร
จาก เวิร์นไส้แล้วออกแต่สำเร็จรุ่นแล้วก็ ไปอยู่พม่า อยู่พม่านี่อยู่เขาพนมสัตว์นี่อยู่สามปี ที่ภูเขาควายประเทศลาวนี่สี่ สี่สิบห้าปี อยู่เขาเฮระโงก อยู่ อันนั้น ดินเขมรนี่มันเก้าปี ก็มาอยู่ทำบอนบ้านแปดดุมอำเภอน้ำยืนนี่มันก็สี่ปี แล้วก็ลงมาอยู่นี่เนี่ยแต่แต่อยู่ประเทศเรา บอกเพื่อบอกออกวิเวกลุกขมูลเนี่ยมันก็ เป็นห้าสิบปีสถัดนะ ที่ปั๊มผานครนี่มาอยู่ปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสามสาม บวชเป็นมา บวชมาก็เป็นผู้รักป่าคือกันพอคดีจังอยู่แต่ภูเขาเรากามาเท่า แปด สิบห้าปีเขาได้นี่แหละพอบวชมาเนี่ย ไทยเราก็ทัวแถวหาดใหญ่ภูเก็ตแถวอะไรก็ไปหนุก แถวคอแก้วพิสดารบ่หาดตะเกียบหัวหินไปหมดเนี่ย ก็ไป ทัวในประเทศไทยนั่นนะ ไป แต่ว่าไม่ได้จำ ไปบอลเนี่ยเจ็ดแปดเก้าคืนเดิน เดินไปบ่อยๆแต่ไม่มีรถมีรางหมดน่ะ เดินธุดงค์แต่ก่อน เมืองไทยเราก็ยังไม่เจริญ หารถคันหนึ่งก็ลำบากมากที่สุดเลย เพราะท่านมีอะไร แต่ทีนี้มันก็เจริญหลายแล้วประเทศชาติบ้านเมืองของเรามันก็ ด้วย รัฐบาลเป็นปรับปรุงขึ้นมาพอก็ยินดียินสอบประกอบทางธรรมของเพื่อนเพิ่นหวงแหนป่าใหม่สิพ่อก็ดีอกดีใจน้ำเพิ่นอยู่ พ่อก็เป็นผู้หลักป่าคือกัน
เอาละครับเรื่องราวความเป็นมาของพระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินภาคอีสานในนามของหลวงปู่พรหมาเขมจาโร และมีที่มาที่น่าติดตามนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกสักครู่เรามาติดตามเรื่องราวของท่านกันต่อหลังจากเราพักกันสักครู่เดียวครับ เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์แห่งดินแดนตักกศิลาหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรแห่งสำนักสงฆ์วิปัสสนาสวนหินตำบลหนามแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีไปจนถึงช่วงชีวิตของท่านที่ย่างก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสในฐานะพระภิกษุสงฆ์ที่จังหวัดเลย หลังจากนั้นมาท่านก็เดินทางออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรทั่วทั้งภาคอีสานและภาคเหนือ หลวงปู่พรหมาท่านได้เล่าให้ฟังว่า ในช่วงหนึ่งหลวงปู่ได้เดินทางลงมาเพื่อเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ เรียนอยู่นานหลังจากนั้นท่านก็ได้เปลี่ยนใจออกธุดงค์ลงไปทางภาคใต้ผ่านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ และในการเดินทางลงใต้ในครั้งนั้นของหลวงปู่ท่านก็ได้ลงไปพักแถวแถวหัวหินระหว่างนั้นเองท่านก็ได้พบกับนักบวชผู้หนึ่งซึ่งบำเพ็ญพรตเป็นฤาษีบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าท่านก็เกิดความเลื่อมใสขอเป็นศิษย์ และออกเดินทางติดตามอาจารย์ธุดงค์ไปในป่าทางภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินทางต่อไปยังประเทศกัมพูชาและประเทศพม่าล่วงเลยไปยังประเทศลาวด้วย ในระหว่างนั้นหลวงปู่ท่านบำเพ็ญภาวนาเพียรพยายามอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระอาจารย์ของท่านอย่างจริงจัง ตามภูมิประเทศต่างๆแล้วแต่จะได้พบเจอ ทั้งยังความลำบากตรากตรำที่ท่านจะต้องเจอเจอ รวมเวลาที่หลวงปู่พรหมมาท่านได้ปฏิบัติธรรมตามป่าเขาลำเนาไพรนั้น ยาวนานถึง สามสิบ ปี ซึ่งถือว่าเป็นเวลาแทบจะค่อนชีวิต ในระหว่างที่ท่านอยู่ที่ภูเขาควายประเทศลาวนั้น หลวงปู่ท่านได้เอ่ยถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งได้มาพบกับท่านที่ภูเขาควายแห่งนี้เช่นเดียวกัน ส่วนหลวงปู่มั่นนั้น ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายพระกรรมฐานที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกัน หลังจากที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ภูเขาควายได้ระยะหนึ่ง ความสงบวิเวกที่ภูเขาควายก็หมดไป เนื่องจากได้เกิดสงครามขึ้นในประเทศลาว ซึ่งเป็นสงครามที่ทำให้ประเทศลาวถูกปกครองด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ หลวงปู่พรหมมาท่านจึงได้เดินทางธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงกลับสู่ประเทศไทย เมื่อท่านมาถึงฝั่งไทยนั้นท่านก็ได้พบบริเวณถ้ำหินบนภูกระเจียว ใกล้กับบ้านดงนาอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานที่ที่ห่างไกลจากผู้คน เงียบสงบและวิเวก เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรภาวนา หลวงปู่ท่านเดินทางมาวันแรกที่นี่นั้น ตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นวันเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวง มีสัตว์ป่าออกมาหาอาหารกันอย่างชุกชุม ซึ่งต่อมาภายหลังชาวบ้านในแถบนั้น เมื่อทราบว่าหลวงปู่พรหมมาท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ก็ต่างแปลกใจ เนื่องจากที่นี่นั้นไม่มีใครเคยมาพักอาศัยอยู่ได้เลย ด้วยเหตุนานาประการตามความเชื่อของชาวบ้านในแถบนั้นว่า แถวบริเวณนี้มีอาถรรพ์ แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรมารบกวนการบำเพ็ญธรรมของท่าน
เป็นกรรมฐานมาเขานิมนต์ และอีกสถานหนึ่งเอื้อยของพ่อเองนี่ก็มาตายอยู่บ้านนี่นะ ลูกหลานก็ยังสามสี่คนอยู่ในบ้าน ที่ในหมู่บ้านนี่บ้านดงนาเนี่ยหมู่ที่ห้านี่แหละ อีกสถานหนึ่งในบ้านนี้ก็เห็นว่าสมเด็จพระเทพเป็นเสด็จมา อ่า ปรับปรุงสามหมู่บ้านนะ แล้วก็มีงนขาม ดงนาปากลาเนี่ยแล้วก็เลยเห็นมันนะก็เลยต่อสายพื้นสายแพร่พัฒนาสายพื้นไป ต่อน้ำต่อในให้เขา ไผ่ก็ต่อให้ ก็เลยพอจึงได้มาตั้งปีสามสามมานี่แล้วจึงได้พัฒนาขึ้น เออเป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่นี่ นักปฏิบัติธรรมก็เลยอบรมสั่งสอนพวกหมู่บ้านให้เศร้า ขากันพันกันแต่ก่อนเป็นบ้านนักเลงอยู่ลงนี่นะ ที่นี่นะเกิดขากันพันกัน บ่อย เป็นบ้านนักเลงมีผู้ใหญ่บ้านนิมนต์ว่าให้พ่อ พาพัฒนา ว่าบ้านตกเขียบ่มีครูบาอาจารย์มาอบรมสั่งสอนอย่างไรก็เลยจังหวะเลยอยู่อบรมสั่งสอนเขา
จากนั้นมาหลวงปู่พรหมมาท่านก็ได้ออกบิณฑบาตแผ่ส่วนกุศลทำให้ชาวบ้านดงนาที่อยู่บริเวณตีนเขามีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขหลวงปู่ท่านก็ให้ความเมตตาดูแลชาวบ้านดงนามาโดยตลอด นอกจากนั้นท่านยังสร้างงานให้แก่บรรดาชาวบ้านด้วยการที่ชาวบ้านมาช่วยท่านพัฒนาสำนักสงฆ์ของท่านซึ่งท่านจะให้ค่าแรงเป็นรายวันแก่ทุกคนทำให้ชาวบ้านจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคนมีงานทำโดยไม่ต้องเดินทางไกลไปหาทำงานต่างถิ่น ไม่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว จึงทำให้ชาวบ้านทั่วไปมีความศรัทธาและเลื่อมใสท่านเป็นอย่างมาก เอาละครับเรื่องราวของหลวงปู่พรหมาเขมจาโรแห่งสำนักสงฆ์สวนหินตำบลหนามแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นอย่างไรต่อ ไปติดตามกันได้หลังจากพักกันครู่เดียวครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของหลวงปู่พรหมาเขมจาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งแผ่นดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือณสำนักสงฆ์สวนหินตำบลหนามแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี จากความเป็นมาของท่านจนกระทั่งท่านได้มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์สวนหินแห่งนี้บนภูกระเจียว ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นป่าดงดิบไม่มีผู้คนอยู่อาศัย ในปีแรกนั้นหลวงปู่ท่านมาจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียว ต่อมาเมื่อมีชาวบ้านขึ้นมากราบไหว้ท่านมากๆท่านจึงตั้งเป็นสำนักสงฆ์ถ้ำสวนหินขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยได้รวบรวมบรรดาศิษย์และชาวบ้านมาสร้างเป็นกุฏิกรรมฐานขึ้นแปดหลังต่อมาท่านจึงสร้างห้องน้ำและก็ขุดบ่อน้ำบาดาลและในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงปู่ได้สร้างศาลาสำหรับประกอบพิธีกรรมและตกแต่งสวนหินสำหรับปฏิบัติธรรม เมื่อมีพระภิกษุสามเณรมาจำพรรษากับหลวงปู่มากขึ้น หลวงปู่ท่านจึงได้สร้างศาลาโรงธรรมขึ้นอีกเพื่อใช้เป็นที่อบรมพระภิกษุสามเณรและเป็นที่สั่งสอนบรรดาสาธุชนให้รู้ซึ้งถึงธรรมะได้อย่างถูกต้อง
พระนี่ยากที่สุดดอก ปฏิบัติยาก สันเขา ซ่อนเราในไปซุน ถ้วยซุนจานซุนไหนดังปิ้งนี่ก็เป็นอาบัติแล้ว อืม กินเข่าจิบปากก็เป็นอาบัติ นอนโกนก็เป็นอาบัติ จังลุกก็ให้มีสตินอนให้มีสติเดินให้มีสติ นอนให้มีสติระวังตัวอยู่เสมออยู่อย่างนั้น เราไม่ได้คิดบังเบียดศาสตร์มนุษย์ได้อมนุษย์มีแต่อยากให้มนุษย์ให้เป็นผู้ดี เป็นคน ผู้ผู้ดี ไม่ให้ งำเงือดเขือดสั่งซึ่งกันและกันให้หักกันแพงกันคือดูพอเดียวไม่เดียวอยู่หอมบ้านตานทากันแล้ว ก็ให้รักกันแพงกันเนี่ย พอ อบรมไปอย่างนั้น ก็อบรมพระเจ้าประสงค์คือกันก็มาร่วม สมัคคีสำนักอันนี้แล้วพอก็อบรมว่าให้ภาคปฏิบัติเรามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นให้พิจารณา ทองใน ลำโกวาทที่มาก ให้มันรู้ศีลเราเอง มันจัง มันจังมอนมันจังไม่เป็นอาบัติ ตัวนี้ถ้ามันไม่เป็นอาบัติปาจิตตีแล้วมันก็ ดวงธรรมมันก็เกิดขึ้นมา มันก็ไม่คิดปิติคิดจากใดจากดี อะไร สบายสบายสบายไปเลย จิตเราตกปณิพานเนี่ยกันสบายจากเขาเดียว
การที่หลวงปู่ท่านได้ทำการบูรณะป่าดงดิบให้มาเป็นสำนักสงฆ์สวนหินซึ่งอยู่ท่ามกลางภูเขาป่าดงพงไพรและมีการคมนาคมที่ไม่สะดวกอยู่ห่างไกลความเจริญนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เพราะท่านมีบารมีธรรมและความเมตตาต่อสรรพสัตว์โลกที่ก่อให้เกิดความศรัทธาแรงกล้า ซึ่งสร้างสมมาตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ธุดงค์รวมเวลาถึงสามสิบปีในป่าเขาลำเนาไพรซึ่งในระหว่างนั้นทำให้ท่านได้พบปะสนทนาธรรมกับพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่านไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ลือหลวงปู่ฟั่นและอีกหลายพระเกจิอาจารย์ชั้นบรมครูซึ่งเป็นที่ยอมรับกันนั้นหลวงปู่พรหมาท่านจึงได้มีแนวทางการปฏิบัติและยึดมั่นที่จะพัฒนาชาติแผ่นดินยิ่งกว่าชีวิตโดยหลวงปู่พรหมาเองท่านพูดเสมอว่าการที่จะพัฒนาชาติแผ่นดินนั้นต้องพัฒนาคนก่อน จะพัฒนาคนก็ต้องพัฒนาด้านการศึกษาก่อนดังนั้นหลวงปู่พรหมาท่านจึงยินดีที่จะอนุญาตให้คณะศิษย์ที่ทำงานเพื่อการศึกษาได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือกุลบุตรกุลธิดาของชาวจังหวัดอุบลราชธานีให้ได้รับการศึกษาโดยทั่วถึงกัน อันเป็นเจตนารมณ์ของหลวงปู่ในการที่จะพัฒนาคนให้ได้รับการศึกษา ซึ่งนั่นก็หมายถึงการพัฒนาชาติแผ่นดินให้มีประชากรที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น แม้หลวงปู่พรหมาท่านจะเป็นพระที่สมถะไม่นิยมในวัตถุใดๆไม่ติดยึดในลาภยศสรรเสริญหรือสังคมเมืองแต่ท่านก็ยังคงแลเห็นความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตของสังคมที่จำเป็นต้องมีการศึกษา ส่วนตัวของท่านเองนั้นยังคงอยู่แต่ในสำนักสงฆ์ท่ามกลางป่าเขาด้วยความต้องการบำเพ็ญภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตามที่ท่านได้กระทำมาตลอดชีวิตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองทางศาสนาที่ท่านได้พึงเผยแพร่แก่บรรดาสาธุชนที่ต่างเดินทางหนีร้อนไปพึ่งเย็นไม่ว่าจะเป็นทุกโศกอันเกิดจากสิ่งใดที่สาธุชนเดือดร้อน เมื่อเดินทางไปพบหลวงปู่พรหมมา ท่านก็มักจะชี้แนะให้ไปสู่ความสุขสงบอันเกิดจากการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่อาฆาตจองเวร ประพฤติแต่คุณงามความดี ให้รู้จักการปล่อยวาง ให้รู้ถึงการให้อภัย อันเป็นหนทางไปสู่ความสงบสุขในจิตใจ อันเป็นที่มาแห่งความสุขทางกายที่พึงจะมีต่อไป หลวงปู่พรหมมาท่านสอนอยู่เสมอว่า ร่างกายนั้นเป็นเพียงสังขาร ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่ได้ตลอดไป จะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายไปตามวงจรของชีวิต จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับการกระทำตัวและบุญกรรมที่ทำมา หากมีโอกาสให้พึงกระทำคุณงามความดี เพื่อสร้างผลบุญเอาไว้
คือเฮานี่อวตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตัว มันต้องประสึกขาดจากเป็นภิกษุเพิ่นนะ ในธรรมพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่า อยู่ในความสงบสิ่งใดมันเป็นธรรม เราต้องปฏิบัติเอา คิดว่าเฮาอย่าทำแต่ความชั่วให้ทำแต่ความดี ศีลธรรมมันมีแต่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าสุสุสังลปเตปัญญัง ไผพังดียอมได้ปัญญาเมื่อศีลสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้นมาก็เกิดด้วยสติด้วยปัญญา ถ้าเรานี่ขาดสติขาดปัญญาแล้ว ศีลสมาธิปัญญาก็เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ข้อลำดับของพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่า อย่าอวดตริมนุสธรรม ที่มันมีในปราชิกสี คือปราชิกสีเขาตั้งไว้เป็นชิ้นตัวทวน แรกตมิตมอนนะ พระภิกษุนี่นะ บวชเข้ามาอยู่ในเพศพรหมจรรย์นี่แล้ว ไม่ให้อวดตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตัว ต้องปราชิกขาจากเป็นภิกษุ
แม้หลวงปู่พรหมมานั้นท่านจะได้รับชื่อเสียง ได้รับการยกย่องจากบรรดาศิษย์และสาธุชนผู้นับถือศรัทธาท่านทั่วประเทศ แต่ท่านก็ยังคงเป็นพระสงฆ์ผู้นิยมการบำเพ็ญภาวนาด้วยความสงบ กระทำตนอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา สมเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินภาคอีสานที่ควรยกย่อง และณโอกาสนี้เองที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมรับพรจากพระเกจิอาจารย์อย่างหลวงปู่พรหมมาเขมจาโร แห่งสำนักสงฆ์วิปัสสนาสวนหิน ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คนเราเกิดมาอย่าทำอบายมุขแก่ตัวเอง ให้รักแพงกันซึ่งกันและกันอย่าบังเบียดซึ่งกันและกัน ชาวพุทธทั้งหลายก็ดีขอให้ทำแต่ความดี อย่าทำความถูกชั่วอย่าทำความอบายมุขแก่ตัวอย่าเป็นความอภัพ ให้สัตย์ซื่อสุจริตต่อถ้าทำราชการก็ให้สัตย์ซื่อสุจริตต่อเจ้าต่อนาย อย่าสอราดบังหลวงตัวนั้นเป็นตัวดีเลยแหละดอก สรุปเท่านั้นแหละ